สวัสดีครับ เอ่อ ต้า ขอถามอะไรนิดนึงเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยไปเรียน เมืองนอกมาไปถึงเวียนนาใช่ไหมออสเตรียออสเตรียนะ
ออสเตรียออสเตรีย
อ่าเร อ่าเรียนต่อโทใช่ไหม
เออออสเตรียออสเตรีย
ไปเรียนอะไรวะ
เวียนนา ไปเรียนต่อโทใช่ไหมมันก็เป็น master อะก็เป็นเป็นออกแบบนี่แหละ
อืม
design architecture แต่ว่า สเกลมันก็จะใหญ่กว่า architecture หน่อยคือมันดีไซน์แบบเป็นสเกลที่มัน urban ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
เออมันมันไม่ถึงกับ urban ที่วางผังเมืองแต่มันเป็น มันเป็นโปรเจกต์ในสเกลที่มันแบบเหมือนนึกภาพเมืองจีนหรืออะไรเงี้ยที่เป็น
อืม อืม
อืม
สเกล architecture ที่มันเป็น urban อะไรเงี้ยเออ
อืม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 แบบแบบมีพื้นที่สาธารณะที่เชื่อมต่อกับถนนถนนรวม
เออนึกภาพ
รวมสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้ไปด้วยแล้วก็มีคอนโดผุดๆขึ้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอืมพอ
ใช่ใช่
อ๋อ
มึงพอมึงพูดว่าแบบสเกลเมืองจีนเนี่ยพอนึกภาพออกเลยอืม
เอออย่างนั้นสังเกตว่าเดี๋ยวนี้โปรเจกต์มันจะเป็นรูปแบบนี้เยอะที่มันไม่ได้จำกัดอยู่ที่อาคารแล้วอะไรเงี้ยดูมันงาน
อืม
big หรืองานอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เออ แล้วก็ก็ไปเรียนเนี่ยมันจะเป็นสเกลเนี่ยแหละเออมันก็จะแบบคือคลุมเครือคลุมเครือหน่อยเออไม่ได้เรียนแบบ
อืม
technical architecture อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือก็
เล่าเล่าเรื่องโรงเรียนให้ฟังหน่อย
เล่าเรื่องโรงเรียนเอ่อ University of Applied Art เวียนนาเออก็จะเป็น
อืม อืม
โรงเรียนที่มันสอน เกี่ยวกับงานดีไซน์อะไรเงี้ยในแง่ของ concept อะไรก็มากกว่าเรื่อง concept design เรื่อง design develop ซึ่งมันก็ไม่ได้เน้นเรื่อง technical อะไรเท่าไหร่เหมือนแบบ
อืม
อีก U หนึ่งที่มันจะสอนไปทาง technical เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าที่นู่นมันก็จะแยกชัดเจนว่า
อืม
คุณอยากเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะ แยกประเภทกันไปเลยแยกโรงเรียนแยกวิธีแยกการเรียนการสอนแยกอะไรอย่างนี้หมดเลย
อืม
นอกนอกจากคณะ architect เนี่ยมีมีคณะอื่นไหม
มีมีอ่าที่โรงเรียนมันจะมี architecture มี fashion design มีสตูดิโอที่เป็นเหมือนแบบ fine art อะไรเงี้ยมี แต่สตูหลักๆอ่ะมันจะเป็นสตูดิโอ architecture เออที่เป็นหลักเลยนะ
อืม
อืม
ทำไมถึงเลือกที่นี่แล้วก็ apply ตรงนั้นได้ยังไง
คือเลือกเพราะหัวหน้าสตูดิโออ่ะมันคืออีตาวูฟพริกเนี่ย คือ
อืม
สตูดิโออ่าออฟฟิศชื่อคูพิมเมลบราวอ่ะ ซึ่งจริงชอบงานเขาเออแล้วก็รู้ว่าเขาเป็น dean อ่ะที่นู้นเขาใช้เป็น dean อ่ะอยู่ที่สตูดิโอเนี่ย
อืม
ก็ apply เลยก็ไม่ก็ไม่คิดอะไร
อืมอืม
เออ ไม่ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเวียนนาเท่าไหร่ตอนนั้นรู้ว่าสตูดิโอนี้เขามีต่ออะไรเงี้ย
อืม
ก็ซัดเลย
เวียนเวียนนาพูดภาษาอะไรวะ
เพราะว่า ภาษาเยอรมัน
โอ้โห โอ้
เออพูดภาษาเยอรมันเป็นหลักแล้วก็
แล้ว แล้วมึงกูเต็งตากอะไรกับเขาได้ปะเนี่ย
เอ้ยก็ต้องไปเรียนต้องไปเรียน ก็
อ๋อ
คร่าวๆก็ได้นะเอาตัวรอดได้ซื้อของได้ซ้ายขวาไปถูกคิดตังค์จ่ายครบก็โอเค
อ๋อ อ่าอ่า
อ่าก็ใช้ภาษาเยอรมันเป็นหลักที่เวียนนานะแต่ว่าโรงเรียนเนี้ยก็คือเขาก็ยอมรับภาษาอังกฤษด้วย
อืม อืม อืม
ในสตูดิโอเขาพูดภาษาอังกฤษได้เพราะว่า มันก็มีหลายๆชาตินะอ่าแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะ เวลา apply เขาบังคับให้เรียนเยอรมันอยู่แล้วให้ take course ได้อย่างน้อย เอ หนึ่ง เอ สอง อะไรเงี้ยต้องแบบสองคอร์สที่มันแบบ
อืม
basic communication ได้ก่อน
อืม อืม
เออแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลึก
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดเป็นมหาลัยอื่นเนี้ยต้องไป take แบบ
อืม
บี หนึ่ง บี สอง ไปจนเรื่อยจนแบบ ต้อง academic ได้จริงอะไรเงี้ยแต่โรงเรียนนี้มันก็อะลุ่มอล่วยให้เออซึ่งโชคดีมากเพราะกูไม่รู้มาก่อน
อืม อืม อืมพวก อืม <laughs> เอาจนจนจนไปแล้วถึงเพิ่งรู้อย่างเงี้ยเหรอเออโอเคโอเคเออ
รู้ว่าต้อง take course ภาษาเยอรมันด้วยกูก็ไปกูก็เรียนไปแค่แบบเอองูปลาปลาเออแบบ
อืม
กินข้าวยังอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้น
อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
คือไว้ไว้ถามตอบได้อะ
น้อยมากน้อยจริง
แต่พอไปถึงตอนนั้นเห็นท่าไม่ดีก็เลยไปลงเรียนต่อที่นู่นอะไรเงี้ยซึ่งก็โอเคจะเอาตัวรอด
อืมอืมคนเอคนเอเชียเยอะไหมเนี่ย
ได้ ถ้าเป็นอีกสตูหนึ่งอะคนจีนเยอะ
อืม
คนจีนแม่งเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นหมุดหมายของประเทศจีนเลยไม่รู้สตูนี้แม่งดังจัดมา
เหรอเหรอ
อัน เออ
นี่นี่นี่มึงนี่มึงไปอยู่สองปีใช่ไหม
มันสองปีกว่าเออ
เอ่อถ้าเกิดสตูดังขนาดนี้ก็ต้องมีพวกเกรดเกรดมาจูลี่ให้ด้วยเนี่ยใช่ไหม
โรงเรียนมันมีอยู่สามสตูใช่ป่ะตอนนั้นอ่ะ
อืม
มันก็จะมีแต่ละสตูมันหัวหน้าสตูดิโอแต่ละคนอ่ะสตูแรกก็คือวูฟพลิกที่กูไปเรียนใช่ไหม อีกสตูหนึ่งตอนนั้นยังเป็นซาฮาฮาดิดอยู่
อืม
เป็นหัวหน้าสตูดิโอแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเกรกลิน
อืมอืม
อ่ามีสามสตูดิโอนี้ซึ่ง
อืม อืม
เขาก็จะเป็นหัวหน้าสตูดิโอเลยเขาก็จะมีบรรดาลูกน้องของเขาอะอยู่เอออย่างพลิกเนี่ยเขาอยู่เวียนเขาเป็นคนเวียนนาอยู่แล้วเขาก็เลยอยู่ประจำแต่ซาฮ่ามันอยู่อังกฤษเพราะฉะนั้นมันก็จะมาเฉพาะตอนแบบ midterm jury หรือว่าเป็น final jury final review อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือเกรกลินก็ตามอะไรอย่างเงี้ยจะมีคนที่เป็น lecturer หรือ instructor อยู่ประจำอยู่แล้วเหมือนเป็นแบบ ลูกจ้างในสตูดิโออยู่แล้วเหมือนเป็นพนักงานคือเรียกว่าอะไรวะเป็นเป็นอาจารย์ในสตูดิโอแหละ
อืม
แต่คนที่เป็นหัวหน้าสตูดิโอส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนที่ มี โปรไฟล์นิดนึงหรือว่ามีแนวทางที่ชัดเจนนิดนึงเพราะว่าคนเนี้ยเขาจะสำคัญมากในการ กำหนดทิศทางของสตูดิโอทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้ว แล้วที่มึงไปเรียนเนี่ยมึงมึงได้อะไรกลับมาวะ
ไม่ไม่รู้อะแต่ว่ามันได้ กูว่ามันได้การ ไม่รู้อะคือคือหลายๆอย่างมันก็ได้มาเยอะนะแต่นี่กูจริงๆกูก็กลับมานานมากแล้วอะ
อืม
อะไรหลายๆอย่างมันก็คงเปลี่ยนไปตามสภาพ
อืม
แวดล้อมปัจจุบันเนี้ยนะหรือเรื่องการทำงานเรื่องการคิดงานอะไรก็ตามแต่กูว่าที่มันยังมีอยู่ก็คือแบบเวลาตั้งคำถามหรืออะไรเงี้ยหรือว่า approach งานที่แม่งแบบ การทำงานออกแบบจริงๆแม่ง เออ มันจะมีทิศทางที่ค่อนข้างเคลียร์อยู่ น่าจะได้นิสัยมาจากตรงนั้นเยอะว่าเวลา
อืม
approach งานเรา approach ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม